ปกติก็คือถ้าตามที่หมอนับก็คือก็จะคลอดสี่สิบวีคใช่ไหมแต่ว่าเห็นเขาบอกว่าส่วนใหญ่มันจะก่อนสี่สิบวีคประมาณแบบ อาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างงี้ ช่วงแถวแบบ feel แบบช่วงประมาณสามเจ็ดสามแปดสามเก้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่สี่สิบวีค กับอีกทีนึงบางคนคือเลยสี่สิบวีคไปเลยอันนั้นน่าจะต้องผ่าแล้ว ทำไมท้องเราต้องตัดผมทิ้งอะคะ ตัดเพราะขี้เกียจอาบน้ำสระผม เอาไม่อะ เออไม่รู้เหมือนกันนะแต่เนยแบบไม่เคยไม่เคยรู้สึกขี้เกียจอาบน้ำสระผมเลยอะเนยแบบชอบมากมันแบบเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรามีความสุขมากการอาบน้ำสระผมอะไรเงี้ย เนยชอบความรู้สึกแบบ มันสะอาดดีอะไรเงี้ย ไม่รู้เหมือนกัน ดูแลผมยังไงไม่ให้ชี้ฟู หรอ ก็ อืม ก็ จริงๆเราไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะคะก็แค่ เอ่อใช้ครีมนวด แล้วก็ เป่าผม ในอุณหภูมิที่มันไม่ได้ร้อนมาก หมายถึงอุณหภูมิห้องนะคะ อืมแล้วก็ แล้วก็ใส่พวกออยล์น้ำมันบำรุงผมอะไรอย่างเงี้ยบำรุงรากผมแค่เนี้ยไม่ได้ทำอะไรเลยอะแบบก็ปกติ แต่เนยแบบ เนยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนยเป็นคนแบบ ผมประมาณนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งช่วงนี้พอมันไม่ได้ทำสีผมอะ มันก็เลยแบบ ผมสวยเฉยอะไรอย่างเงี้ย กำหนดคลอด กำหนดคลอดของเนย เอ่อไม่มีกำหนดค่ะแล้วแต่ลูก <laughs> ตามใจลูกค่ะลูกจะออกเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น เนยสูงร้อยหกสิบค่ะ เนยท้องได้สามสิบสองวีคแล้วค่ะ สูงสุดในลูกชายสูงสุดในห้องเหรออยู่มหนึ่งสูงร้อยเจ็ดสิบห้า อืมปังมาก ลดลดที่สุด นี่แหละ เนยอยากให้ลูกเนยแบบสูงๆเหมือนกัน อยากมากเพราะว่าเรามันเตี้ยไง <laughs> แล้วแบบเป็นลูกชายด้วยก็ยิ่งอยากให้สูงเข้าไปใหญ่เลย แล้วแบบเนยรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้ เอ่อเด็กเจนหลังๆอ่ะคือตัว สูงมันไม่เหมือนยุคเราๆแล้วอ่ะที่แบบเตี้ยอะไรเงี้ย แล้วยิ่งเนยไปแบบ เนยไปต่างประเทศเงี้ยเนยไปเกาหลีไปนู่นไปนี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะคือเนยเห็นแบบคนเจนใหม่อ่ะ คือตัวใหญ่มากอ่ะคือตัวใหญ่ตัวสูงอะไรอย่างเงี้ย เนยอ่ะอยากให้ลูกเนยแบบตัวสูงใหญ่เท่าผู้ชายที่เกาหลีนะ <laughs> คือมันแบบหุ่นมันดูดีมากอ่ะ อาการแพ้ท้องดีขึ้นหรือยัง ดีค่ะ ดีขึ้นตั้งแต่ช่วงเอ่อสามเดือนแรกที่แบบหลังจากสามเดือนไปแล้วก็คือจะดี แต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ไม่แพ้ท้องแต่ แต่เหนื่อยค่ะ เหนื่อยแบบ เหนื่อย พอดีที่บ้านเนยเป็นคนไม่มีแบบพวกผมหงอกอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะคือจริงๆเรื่องผมหงอกมันเป็นแบบมันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ด้วยนะอืม น้องน้ำหนัก หนึ่งจุดห้า ค่ะ หลังจากคลอดห้าเดือนผมจะร่วงใช่ไหม เพราะว่ามีคนเตือนเหมือนกันว่าคือหลังคลอดก็คือเตรียมตัวให้ดี เนยอะบำรุงรากผมอะตั้งแต่ตอนนี้เนยหลังจากเนยสระผมอะเนยจะมีน้ำยาที่เหมือนแบบเอาไว้พ่นแบบฉีดบำรุงรากผมเอาไว้ให้มันแบบแข็งแรงกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมคือแบบว่า ฉันจะ ทำมันตั้งแต่ตอนนี้เลย ฉันจะไม่รอ เนยเตรียมไว้แล้วเนยไปคุยกับคลินิกคลินิกที่ที่เนยแบบว่าปลูกผมอะไรอย่างเงี้ยว่าเหมือนแบบว่าเนยบอกหมอบอกว่าเจอกันนะ เจอกันนะหลังคลอดพูดเลย <laughs> ก่อนท้องหนักเท่าไหร่เหรอคะก่อนท้องเนยหนัก ก่อนท้องเนยหนักสี่สิบหกค่ะประมาณแบบสี่สิบหก สี่สิบหกจุดห้าประมาณนี้ หลับยากไหม หมายถึงตอนนี้ใช่ไหมถ้าตอนนี้คือ อืม หลับไม่ยากแต่หลับไม่ดีเอางี้ คือมันง่วงจนเพลียมันอยากจะหลับแต่พอหลับแล้วแป๊บเดียวก็ตื่นหลับแล้วก็ต้องลุกไปเข้าห้องน้ำหลับแล้วก็ต้องตื่นเพราะว่ากรดไหลย้อนหลับแล้วก็ต้องตื่นเพราะว่าลูกถีบหลับแล้วก็ต้องตื่นเพราะว่าหายใจไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ย อืมหลับง่ายไหม ง่ายแต่ไม่มีคุณภาพ <laughs> เป็นการหลับที่ไม่มีคุณภาพเลย ทำตาไหมเหรอทำตาค่ะทำมานานแล้ว ตานี้คือทำมา หลายปีแล้วค่ะ อืม กลางคืนน้องดิ้นเยอะไหมเหรอ เยอะมาก เยอะแบบเอาจริงๆนะ ทุกคนบอกว่าดิ้นเยอะกลางคืนใช่ไหมของเนยเนี่ย ทั้งวัน ดิ้นทั้งวัน เขาบอกว่าเวลาเราเดินเนี่ย ลูกจะไม่ค่อยดิ้นใช่ไหมเพราะว่าเหมือนไกวเปอะไรอย่างงี้ แต่ของเนยอ่ะไม่ว่าเนยจะทำอะไรก็คือลูกดิ้นตลอดเวลา หมอบอกว่าให้เริ่มนับเอิ่มลูกลูกดิ้นได้แล้วนะ ต้องแบบว่าต้องให้ถึงสิบครั้งนะเนยบอกหมอคะเอาไปสักร้อยครั้งไหมคะ คือ คือดิ้นไม่หยุด ดิ้นตลอดเวลาดิ้นแบบเขาคงอึดอัดมากอะเนยก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือตัวเริ่มใหญ่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนอนตะแคงซ้ายก็ไม่ช่วยค่ะ หมายถึงว่าสำหรับเนยนะ คือโอเคเนยนอนตะแคงซ้าย แต่มันก็เมื่อยอะหมายถึงว่าเราก็ต้องแบบพลิกมาเปลี่ยนไปทางขวาบ้าง หงายบ้าง ซ้ายขวาหงายซ้ายขวาวนอยู่อย่างเงี้ย คือแบบ เอาเป็นว่าไม่ว่าจะทำยังไงมันก็ ก็ไม่ได้รู้สึกดีขึ้นเท่าไหร่ ทำยังไงให้ท้องไม่แตกลายเหรอ เออ จะบอกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวของเราตั้งแต่แรก หมายถึงว่าเราเป็นคนผิวแบบไหน คือบางคนน่ะ เป็นคนผิวที่มีอิลาสตินยืดหยุ่นดี เป็นคนผิวชุ่มชื้นอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีทุนเดิมที่ดีอะไรเงี้ย แล้วถ้าเราน้ำหนักไม่เพิ่มขึ้นเยอะจนเร็วเกินไป หมายความว่าพอท้องปุ๊บอย่างเงี้ย บางคนพอท้องปุ๊บกินเยอะโห แป๊บเดียวอ้วนขึ้นมาแบบหลายโลเป็นสิบโลอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะยังไงก็แตก ไม่มีทางที่ท้องจะไม่แตก เพราะว่าท้องเราขยายเร็วเกินไป อิลาสตินเราขยายแบบขาดผึ่ง มันมันทำอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะจริงๆแล้วหลักๆที่จะทำให้ท้องไม่แตกลายเลยก็คือ เรื่องของน้ำหนัก การขยายตัวของหน้าท้อง แล้วก็พื้นฐานของผิวเรา แล้วก็การดูแลในการเอ่อทำพยายามทำให้หน้าท้องของเราอะชุ่มชื้น ดูแลมันดีๆ กินน้ำเยอะๆ แล้วก็กินพวกอาหารที่เสริมให้เส้นใยอิลาสตินที่อยู่ใต้ผิวหนังเราอะแข็งแรง พวกนั้นน่ะจะเป็นพวกผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ พวกสาร พวกที่มีสาร antioxidant อยู่ในตัวอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็พวก healthy fat อย่างเช่นพวกเอ่อแซลมอน พวกที่เป็นแบบไขมันดีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วิตามินซีก็กินเข้าไป ทาครีมเยอะๆเช้ากลางวันเย็นทามันเข้าไปทามันทั้งวัน อย่าให้มันแห้งแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ดูแลเรื่องน้ำหนักให้ดีค่ะอย่าให้มันแบบ กระโดดเร็วจนเกินไปอะไรเงี้ยคือเนยเห็นหลายคนแล้วอะบางคนอะ รวมถึงเพื่อนเนยเองด้วยบางคนนะ พอท้องปุ๊บก็คือแบบว่า เย่ฉันท้องฉันจะกินเค้กฉันจะกินนู่นกินนี่กินนู่นกินนี่แบบ เยอะมากแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นว่า น้ำหนักขึ้นเร็วเกินไป โดยที่ไม่จำเป็นลูกเรายังตัวแค่เนี้ย แต่แม่พุงมาเท่านี้แหละนึกออกมา มันก็ มันหลายๆอย่างค่ะ ก็ประมาณนี้วิธีดูแลให้ หน้าท้องไม่แตกลายนะคะ อยู่ดีๆมาแตกตอนแปดเก้าเดือนอืมใช่เพราะว่า ช่วงเนี่ยแหละช่วงเดือนที่แปดเดือนที่เก้าจะเป็นช่วงที่น้ำที่ลูกเราอะตัวขยายแบบ เร็ว อยู่ดีก็ตัวใหญ่เป็นเอเลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนช่วงเดือนแรกๆมันตัวเล็กๆๆๆๆใช่ไหมแต่พอมาช่วงท้ายอยู่ดีน้ำหนักของลูกเราอะจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรทวีคูณอะก้าวกระโดดอะมันเร็วเกินไปอะไรเงี้ย พอท้องมันแบบขยายใหญ่เร็วมันก็เลยอาจจะทำให้แตกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า แตกเยอะไหมอะคะ หรือว่า หรือว่าก็แบบนิดหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าแบบมันแตกอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เยอะมากอะ เดี๋ยวนี้มันก็แบบมีเลเซอร์ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยที่ช่วยได้นะคะ อืม ปัญหาเรื่องรักแร้ดำเหรอคะก็มีนะ เนยแบบ รักแร้เนยคล้ำขึ้น จากเดิมที่ตอนแรกมันไม่คล้ำอยู่ดีๆมันก็คล้ำแล้วก็มีขีดด้วย แต่ว่าก็ ตอนแรกรับไม่ได้เลย <laughs> ตอนแรกเห็นแล้วแบบ ทำไมรักแร้เราเป็นอย่างนี้ แต่มันก็มันก็ไม่ได้ดำแบบ ไม่ได้ดำแบบดำดำขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมอะนึกออกใช่ไหม แต่ช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็หายเอง ทำใจ ปลูกผมที่ไหนเหรอคะ ปลูกผมที่นานินคลินิกค่ะ ต้องต้อง เดี๋ยวนะ จริงๆเนยเคยโพสต์ไว้ใน TikTok อะลองลองเข้าไปดูใน TikTok ของเนย ของเนยตอนนี้ยังไม่มีผมร่วงค่ะ แต่ว่ามีตอนแรกช่วงแรกที่ท้องอะช่วงสามเดือนแรกที่แบบว่าอยู่ดีก็เป็นรังแค แบบเป็นอยู่ดีก็เป็นมีรังแคเฉยเลยเนยตกใจมากว่าแบบฉันมีรังแคได้ไงแล้วก็คันหัวมากคันหนังหัวมากเลยก็เลยไปหาหมอ แล้วคือ คือมันก็นั่นแหละค่ะมันเป็นมาจากการที่ฮอร์โมนเราเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน มันก็ส่งผล ต่อ ผมเราได้ ก็เลย ก็เลยไปทำเอ่อ อะไรวะ ทำที่แบบจำชื่อไม่ได้ที่ที่เหมือนแบบว่าเอาเลือดของเราอะค่ะออกมาปั่นแล้วก็ฉีดกลับเข้าไปอะก็ช่วยได้นะ ทำไปครั้งเดียวหายเลย แต่ละวันกินอาหารยังไงเหรอ อยากของหวานไหม อยากของหวาน ต้องบอกว่าเนยเป็นคน ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีความอยากในเรื่องของหวานเท่าไหร่อยู่แล้วคือมันก็มีบ้างคนเราเนอะใช่ป่ะหมายถึงว่าแต่ว่าไม่ค่อยแบบ เฉยๆอ่ะเออเป็นคนเฉยๆกับกับเรื่องการกินอะไรเงี้ย เนยก็จะกินอาหารที่เนยกินก็คือ เน้นโปรตีนที่ดี แฟตที่ดี carb ที่ดี ดูเรื่องปริมาณแคลอรี่ที่เหมาะสมต่อวัน เอาจริงๆกินเหมือนแบบ กินเหมือนคนกินแบบ กิน clean อะกิน clean กินแบบ healthy กินแบบ feel คนออกกำลังกายอะไรเงี้ย ก็ไม่กินของมันของทอดไม่กินของจุกจิกไม่กินของหวานที่น้ำตาล อะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็กินแบบ กินแบบ healthy อ่ะสรุปง่ายๆไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี <laughs> กินอย่างนั้นเนยกินอย่างนั้นนะคะ เพราะว่าคือแบบเนยแบบ แล้วยิ่งพอท้องเนยแบบกลัวมากเลยเรื่องน้ำตาลอ่ะคือก่อนท้องยังมีบ้างนะที่แบบบางทีไปกับเพื่อนหรือหรือแบบออกไปกินข้าวข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะแบบสั่งของหวานมากินบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่พอพอตั้งแต่ท้องอ่ะคือแบบ ไม่กล้าแตะเลยอ่ะกลัว เพราะว่ามันแบบมันแย่ มันไม่ดี มันไม่มีประโยชน์เลย ก็เลยไม่อยากกิน ถ้ากินจริงๆอ่ะเนยกินแค่แบบ ถ้าอยากกินจริงๆเนยกินแค่คำเดียวเลยอะคำเดียวแบบคำเดียวจริงๆอะ สมมติอยากกินไอติมใช่ไหม เนยกินคำเดียวแล้วที่เหลือเนยทิ้งเลยอะเพราะว่า กลัว <laughs> กลัวเป็นเบาหวานด้วยอะเพราะว่าแบบเบาหวานในคนท้องใช่ไหมมันเป็นง่ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเราเป็นมันจะส่งผลถึงลูกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย เนยไม่ได้กินซาชิมิ เลย เนย ตั้งแต่ท้องเนยไม่ได้กินไม่ได้กินของดิบเลยก็คือเนยไม่ได้กินซาชิมิไม่ได้กินซูชิเลยอะ แบบ เอาจริงๆนะไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองอยากกิน ปลาดิบขนาดเนี้ย <laughs> มาก่อนในชีวิต ไม่เคยรู้สึกอย่างนั้นเลยจนกระทั่งพอท้องเนี่ยพอมันไม่ได้กินมาเป็นปีอะ มันก็ถึงรู้สึกว่า เออ หลังคลอดนะ เมนูที่อยากกินนะ โคตรอยากกินซาชิมิเลย <laughs> อยากกินมาก แบบ นึกถึงรสชาติปลาดิบมากอะ ตั้งชื่อน้องแล้วค่ะ เนยทำน้องที่คลินิก เอ่อ โอ้ my god อยู่ดีก็ลืมแป๊บนึงนะคะ เนยทำอิกซี่อ่ะเนยทำที่ เฮ้ย โอ้ย สมองไปหมดแล้วเนี่ย โอ้ แจม
หื
เราทำอิกซี่ที่ไหนนะ มันชื่อ
ชื่ออะไรนะ G B C อะไร
อ๋อ คลินิกชื่อ จี เอฟ ซี ค่ะ ลืม
เออ
คลินิก จี เอฟ ซี ค่ะคือคุณหมอทำดีมากคุณหมอมิ้งเป็นคนทำให้เนยเองก็คือว่า ทำทีเดียวอ่ะใส่ตัวเดียวติดเลย แล้วแบบคัดมาแบบ อย่างดีคือแบบดีมากแนะนำถ้าจะไปทำนะคะให้ไปทำที่ จี เอฟ ซี คือดีมาก วิตามินซีคนท้องกินได้ไหมกินได้ค่ะ ดีด้วย แป๊บนึงนะเนยอ่านไม่ทัน <laughs> พูดเยอะไม่ได้อ่านเลย โอ้ยคอมเมนต์ ไปถึงไหนแล้วนี่ โอเค อ๋อใช่ค่ะเรื่องท้องแตกลายมันเป็นเรื่องของกรรมพันธุ์ด้วยมันเป็น อีกหนึ่งปัจจัยค่ะ ปกติตัดผมที่ไหนเหรอคะเนยตัดไปเรื่อยอะค่ะ <laughs> คือ เนยแบบ เนยไม่ได้มีร้านประจำแต่เนยไม่ค่อยตัดผมค่ะ อย่างดีก็แค่แบบเล็มแบบเล็มปลายผมแบบเล็มแบบแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย เนยสูงร้อยหกสิบค่ะ เนยไปคลอดที่บำรุงราษฎร์ค่ะ ตอนปั๊มนมก็ลดเอง อืม ใช่ค่ะทุกคนบอกว่า เราจะผอมตอนที่เราปั๊มนม เพราะว่าเราต้องปั๊มไม่มีเวลากินข้าว <laughs> แล้วมันก็เหนื่อยมาก แล้วก็ การแบบ คือการผลิตน้ำนม ของคนที่เป็นแม่เนี่ย มันใช้พลังงานและ energy เยอะมาก มันเหนื่อยมาก แบบบางคนอาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย หรือผู้ชายอะไรเงี้ยอาจจะนึกว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติที่มันอยู่ดีก็มีน้ำนมออกมาเองอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะ มันแบบ มันเป็นอะไรที่ ไปหาอ่านเอาเองค่ะ <laughs> พี่เบลสวัสดี กินอะไรแปลกๆไหมหรอ ไม่มีเลยค่ะ เนยไม่มีอะไรแปลกๆเลย แปลกสุดของเนยน่าจะเป็นกล้วยแล้วมั้งคะ <laughs> แบบว่าปกติเนยก็ชอบกินกล้วย แต่หมายถึงว่าพอท้องแล้วอยากกินกล้วยปิ้ง เนี่ยแปลกสุดละ <laughs> พูดแล้วก็อยากกิน อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ ทำ พี อาร์ พี ค่ะ ที่ที่ทำ พี อาร์ พี ที่ผม อ๋อใช่ค่ะ คลิปที่ร้องไห้ใช่ไหม มันเป็นฮอร์โมนค่ะ มันแบบ คือ จะให้เปรียบเทียบกับ สมมติเปรียบเทียบกับการเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันในบางคนก็ สวิงมากมากน้อยไม่เท่ากัน เซนซิทีฟมากน้อยไม่เท่ากันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไงมันก็จะมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนั้นนะคะ ความรู้สึกนั้นที่คูณแบบ คูณร้อยไปเลยอะ คูณร้อยแบบคูณร้อยเลยอะ คือเพราะว่าเนยอะ จริงๆแล้วเนยเป็นคนด้านชามากนะเอาตรงเป็นคนแบบ เป็นคนแบบ อืม ไม่รู้สึกอะไร ไม่สน ไม่แคร์ ไม่รู้สึก ไม่เป็น แบบ คือเป็นคนแบบไม่เซนซิทีฟกับ อะไรเลยอะ เรียกว่าแบบด้านชาได้เลยอะ คือ happy คนอื่นแบบสมมุติเวลา happy ก็จะอู้ happy มากเลยใช่ปะเนย happy เหรอ อืมอืมดี เศร้าเหรอ อืมอืม เครียดเหรอ อืม อย่างเงี้ย คือเป็นอย่างเงี้ย คือนิ่งมากอะ แต่พอท้องปุ๊บอยู่ดีก็กลายเป็นคนแบบ ความรู้สึกเรามัน เข้มข้นมาก จนมันแบบ มันประหลาดอะ จริงๆ แต่แต่เนยเห็นบางคนเขาก็ไม่เป็นกันนะ หมายถึงในคนท้องอะค่ะ เนยว่ามันก็อาจจะแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมหรือว่า ปัจจัยหลายๆอย่างอะไรเงี้ยที่มันทำให้เป็นเหมือนเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เรารู้สึกอะไรเงี้ย แต่ก็ นั่นก็ไม่ได้เป็นทุกวันนะคะเป็นแค่แบบ นานๆทีอะไรเงี้ยแต่ไอคลิปที่เนยถ่ายไปอ่ะคือเนยอ่ะ จริงๆตอนแรกอะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายใช่ปะ จะถ่าย routine ตัวเองตอนเช้า morning routine แล้วแบบ อยู่ดีวันนั้นอะคือคืนก่อนหน้านั้นมันก็เหมือนแบบมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอเช้ามาแล้วมันก็ส่องกระจก แบบเงี้ยแล้วก็ ร้องไห้ <laughs> แล้วมันแบบมันกดถ่ายไปแล้วอะไรเงี้ยตอนแรกเนี่ยจะลบแล้วแล้วเนยก็แบบ เออเอามาลงแล้วกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเหมือนเป็นแบบ คือจริงๆอะ เนยเข้าไปดูนะ ส่วนใหญ่แล้วอะ คนก็จะลงแบบแต่เรื่องดีๆอะนึกออกใช่ป่ะหมายถึงว่าคือเราไม่ได้ว่าเราจะแบบมาเนกาทีฟอะไรนะแต่หมายถึงว่าแค่อยากจะบอกว่ามันเป็นเหมือนมันเป็นส่วนหนึ่งของการที่แบบว่าการที่เราแบบ ท้องอะมันรู้สึกยังไงมันไม่ได้มีแต่ ทุ่งลาเวนเดอร์ที่สวยงามมันไม่ใช่อย่างนั้นอะไรเงี้ยมันมีทั้ง emotional มีหลากหลายอารมณ์ มีแบบ ความแบบเนี่ยคือธรรมชาติที่มันแบบเป็นอะไรเงี้ย เนยเลย ก็เลยโพสต์ลงอะไรเงี้ยเพราะเนยเชื่อว่า มันไม่ได้มีแค่เราคนเดียวหรอกที่รู้สึกอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม มันต้องมีอีกหลายหลายคนน่ะ ที่แบบคนที่เป็นแม่ที่เขารู้สึกแบบเนี้ยเหมือนกันอะไรเงี้ย มันก็ รู้สึกดีนะที่ เนยก็ไปไล่อ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะไม่ได้ไม่อ่าน คือเนยอ่านแล้วก็แบบเออเราอะ เราไม่ได้ แบบ เอ้ย เราอะไม่ได้เป็นอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีคนที่เป็นเหมือนกัน แต่คนที่ไม่เป็นก็คือโชคดีค่ะ จบ <laughs> ก็คือโชคดี ถ้าไม่เป็นก็จะดีแต่ถ้าเป็นก็คือ มาเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่เป็นไร อะไรประมาณนี้ ตอนนี้สามสิบสองเดือนแล้วค่ะ ก็น่าจะใกล้คลอดแล้ว ตอนนี้น้องหนัก หนึ่งจุดห้า แล้วค่ะ สามสิบสองวีค่ะ ฉี่บ่อยหรือยังฉี่บ่อยมาก ฉี่บ่อยมาสักพักแล้วด้วย แล้วก็มันจะมีแบบช่วงที่แบบ ลูกดิ้นอะ แล้วเหมือนเนยรู้สึกได้เลยว่าลูกดิ้นไปโดนกระเพาะปัสสาวะเนยอะ เพราะมันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ เคยแบบปวดฉี่แล้วแบบว่าอั้นเอาไว้อะ แล้วโดนแกล้งไหมเหมือนมีคนเอามือมากด แล้วมันแบบโอ๊ยแบบอย่ามาจับโดนท้องแบบฉี่จะแตกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกนั้นเลยอะเนยรู้สึกได้เลยว่าลูกอะ ถีบไปโดนกระเพาะปัสสาวะเนยแล้วมันแบบโอ๊ย ปวดฉี่เข้าใจไหมอะไรเงี้ย เนยแผนคลอดธรรมชาติค่ะ เนยแพ้ท้องแต่ว่า เนยสามเดือนก็หายค่ะ เป็นเหมือนกันเลย โอ้ขอบคุณนะคะคุณซูซี่ เนยแพนคลอดธรรมชาติค่ะเนยจะคลอดธรรมชาติ เนยพูดกับลูกทุกวันเลยว่า ทำตัวดีๆนะ <laughs> อยากคลอดธรรมชาติอะแบบ ลูกกับหัวนะ อย่าไปพันรกมากนะรกจะได้ไม่พันคอนะลูกนะ ลูกกับหัวเนอะ <laughs> แม่อยากคลอดธรรมชาติแม่ไม่อยากผ่าเข้าใจไหม ชื่อจริงชื่อน้องอะไรเหรอ น้องมีชื่อเดียวค่ะ น้องคีต <laughs> ชื่อเล่นชื่อคีต ชื่อจริงชื่อคีต ไม่มีชื่ออื่นแล้วค่ะ <laughs> ชื่อเดียวจบ หลังคลอดจะไม่รู้สึก รู้สึกไม่อยากกิน อืม ก็แอบลำบากอยู่นะ ถ้าหลังคลอดไม่อยากอาหาร ลืมบ่อยคนท้อง <laughs> เนยไม่รู้จริงหรือเปล่าอ่ะเนยไปอ่าน มันเหมือนมันเป็นแบบ feel แบบ งานแบบ research วิจัยเบาๆอะไรอย่างเงี้ย ว่าเหมือนแบบว่าในคนท้องอ่ะตอนที่ท้องอยู่อ่ะสมองมันจะหดอ่ะทุกคนเนยไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะ เออเขาบอกว่าเหมือนแบบในคนท้องอ่ะจะแบบมันจะมีความแบบ ขี้หลงลืมแบบ เหมือน สมองจะแบบ ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองของเราอ่ะจากที่มันแบบเคยดีกว่านั้นอ่ะ ประสิทธิภาพมันจะลดลดลงหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้จริงไหมอ่ะ <laughs> ก็น่าจะจริงมั้งแต่ไม่รู้เหมือนกัน อยากเห็นแจมเหรอ แจมอยู่ตรงนู้น
แจม
แจมอยู่นู่น
แจมเน่ามาก
แจมบอกแจมเน่า เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเนยขอไล่อ่านคอมเมนต์ก่อน TikTok มันชอบแบบบางทีอยู่ดีมันก็เหมือนไม่มีคอมเมนต์แล้วอยู่ดีมันก็ปืดมาไงแล้วบอกว่าไถอ่านไม่ทันเลยงง